สวัสดีทุกท่านด้วยนะอยู่กับผม NKCG Minecraft Gaming กับ Minecraft อีกครั้งนะฮะกลับมาอีกครั้งกับ Minecraft นะแล้วก็วันนี้เราอยู่กับ คำสัญญาที่ให้กันไว้ใน Facebook นั่นเองนะวันนี้เราอยู่กับ map The Grief Police นั่นเองนะฮะผมไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรกันแน่นะฮะ โอเค <laughs> ซึ่งอันนี้ผมได้ให้คำสัญญาไว้ใน Facebook ว่าถ้าโพสที่ผมโพสไปเนี่ยถึง 69 ไลค์เนี่ยกูจะถ่าย map นี้ แล้วมันก็ถึงตอนมัน93 ไลค์แล้วนะเพื่อน โอ้กูไม่น่าโพสอย่างนั้นเลยเนี่ย โอ้ my god ซึ่ง map นี้เป็น map horror map นั่นเองนะซึ่งตอนนี้เขาเพิ่งออกมาใหม่แล้วเห็นเขากระแสเขากำลังดังเลยฮะณจุดนี้ผมก็เลยจะมาลองเล่นให้ทุกคนดูนะแล้วก็ Hello สำหรับ Face Cam นะฮะเราจะแบบเห็นตอนตกใจหรืออะไร นะครับโอเค นะครับก็สัญญาก็คงต้องเป็นสัญญานะครับโอเคเรามาอ่านกฎกันก่อนนะฮะ no cheating using mod anything like that don't break the painting follow the rule blah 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 particle or by need 50 or 50 music off blah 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 sound maximum โอเคเดี๋ยวเราจะ video setting กันก่อนแล้วกัน brightness เราเอาสัก 80 แล้วกัน จะไม่สว่างไปแล้วก็ smooth lightning โอเค cloud on หรือ cloud off ดีครับ cloud on cloud flash fancy cloud fast แล้วกัน นะฮะโอเคนะเรามาอ่านนี่ก่อนนะฮะ prisoner hashtag 624-A นะฮะนี่ก็จะเป็นคล้ายๆสมุดจดของไอ้ prisoner นี้นะ B D 1 B blah blah extreme caution the subject is in a bizarre mental state due the case of both PTSD and schizophrenia นะฮะนี่จะเป็นชื่อโรค has been in numerous time he still deny medication นะฮะโอเคนะฮะรู้สึกเหมือน e prisoner นักโทษ624เนี่ย มันเป็นนักโทษของที่นี่ ที่นี่คือที่ไหนยังไม่รู้เลย <laughs> แล้วมันก็ เป็นโรคอะไรสักอย่างนะ schizophrenia เนี่ยแล้วก็แต่ไม่ยอมรับยาสักทีนะฮะแล้วก็เขาพูดว่า เขามีตัวตนจริงเขากำลังจะมา หาเรา มาฆ่าเรา แล้วก็เหมือนเขาจะเป็นโรคจิตเลย something like that นะฮะ His name was Frederick Manning นะฮะคือชื่อนี่คือชื่อของเราหรือว่าชื่อของ E prisoner นั่นวะ ทำไมมี16เพจเลยเนี่ย Wait for me รอกูด้วย โอ้โหเราจะจบคำนี้นี่ผมนี่ขนตูดลุกเลยฮะ อันนี้มันปุ่มอะไรเนี่ยเฮ้ย What the fuck ใครตดอย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น มัน เสียง อีเสียงอย่างนี้อีกแล้วเหรอ ขนผมนี่ลุกเลยฮะ <laughs> Oh my god nothing เอ้อ June 22 2015 เหตุเกิดเรื่องนะฮะ I can't wait to be home and see my daughter after a tough day of work. เฮ้ยฉันจะได้กลับบ้านสักทีเนี่ยแล้วฉันจะได้เจอหลานสาวของฉันหมายถึงลูกสาวของฉันเนี่ย เอาฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสองฮัลโหล นี่รูอะไรอะ ประตูมีรู อะไรเนี่ยนี่จะเป็นบ้านเรามั้งฮะบ้านของตัวละครของเราแล้วก็ เขาบอกว่า โหดีใจจังที่ได้กลับบ้านมาจะได้เห็นลูกสาวอีกครั้งหลังจากการทำงานที่หนักเหนื่อยนะฮะหนักหน่วยแล้วก็ ช่วงนี้เธอรู้สึกจะออกอาการแปลกนะฮะ น่าจะกลับบ้านยังไงเนี่ย <laughs> คุณลืมกุญแจไว้ที่ไหนเว้ย Hey hello can you help me find some keys man keys oh my god a fucking keys the key to my house โอ้โหลืมกุญแจไว้ใต้ต้น What the fuck อะไรเนี่ยทำไมมันขึ้นแดงๆครับ พอหยิบกุญแจทีนี้ ถึงก็ตื่นเต้นไม่เคยเห็นกุญแจมาก่อนฮะ โอ้โหเสียงเปิดประตูก็แบบว่า สุดๆเลยนะฮะ ทำไมพอกูจะเข้าบ้านแล้วมันจะมืดวะเฮ้ย เอา บ้านมึงนี่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ครับเจสสิก้า เจสสิก้า เขาคงต้องไปออกไปเที่ยวกับเพื่อนอีกแน่เลยที่ประตูล็อก นี่อะไรเนี่ย Key to my room โอ้โอ้ยเหรอ Mr. Pixel Man นี่มัน Slender Man หรือเปล่าเว้ย
Breaking news.
บร
Because of what some citizens are calling the event, asylum workers are being forced to the streets of Burgsville. The event has caused some residents to become mentally confused, leading them to aimlessly roam the streets. Asylum employees report odd screams and fleas coming from those affected. No one knows the cause of the event, but the asylum promises to work it out. Asylum, meanwhile, a young girl, age 17, has been affected by the event.
อ้าว
However, she somehow managed to break free of the asylum officials. They are hunting her down at this moment to restore justice to the neighborhood. So close up your doors and windows and keep safe, residents, because this is going to be one.
โอ้ shit what the fuck was that ห้องใครวะเนี่ย โห ทำงานไม่เคยเซฟเลยครับ โหมีธูปมีเทียน ห้องมันมืดแปลกๆนะเฮ้ย นี่มันน่าจะเป็นห้องเก็บของนะฮะ แล้วก็ไม่น่ามีอะไร โอ้ภาวะสวยมากครับบ้านเรา นี่บ้านนี่คือห้องเราแน่เลย น่าจะใช่นะฮะ มีเตียง เขาบอกให้ปิดประตูให้เรียบร้อยเหมือนเขาจะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่โดนเป็นโรคอะไรติดเชื้ออะไรสักอย่างนะฮะที่เขาพูดในทีวีเมื่อกี้ นะ นอนแม่ง What the fuck เจสสิก้านั่นมึงหรือเปล่า โอ้ <laughs> fucking door Key to the basement นะฮะ เราคงต้องไปที่ โอ้ ไฟดับอีกดีออก กูจะหาทางเจอได้ไหม เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ นัดเกิด นัดเกิด ไม่ดีแน่ครับ ไม่ดี แน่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  เอ้า กระดาษหายไปเฉย He found you He คือใครอ่ะ นี่คุณกำลังเดินอยู่ที่เดิมใช่ไหม ผมว่าเรารีบวิ่งดีกว่าครับ เพราะว่า ตูนี้ก็ปิดอีกแล้ว นี่คือผมมาถูกทางหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยฮะ มันเหมือนเดินวนไป มันต้องมีอะไรอยู่ข้างทางหรือเปล่า ฮัลโหล ฮัลโหล ดอกไม้ตายด้วยครับ ตายหมดเลยครับ มันต้องมีทางแปะด้วยเปล่า What the fuck? Come on man เปิดสิครับประตู มอดประตูจงเปิด ถ้าเราหันไปเราจะตายใช่ไหมครับ No! No! Woo! Woohoo! หยุดตอดใส่หูกูได้แล้ว โอ้ ว้าว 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 โอ้ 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 Oh my god! Oh my fucking god, man! โอ้ โอ้ โอ้พระเจ้า ดีใจที่มันเป็นแค่ฝัน โอ้ my god ฝันมึงเหี้ยมาก บ้านกูถูกปิดหรือไงเนี่ยเฮ้ย
As the figure got away. In other news, little has been revealed about last night's event. Asylum officials are denying any wrongdoings. They said some sort of bug going around that should leave the area soon. An angry mob of residents led a boycott today due to the sudden departure of their family members to the asylum. The officials won't release information on what happened next. They are still looking for that 17-year-old girl. She's been described as having long black hair, has a normal body size, and is normally seen smiling for an unknown reason.
ไอ้ 17-year-old girl นี่ น่าจะเป็น เจสสิก้านะ ฮะ
If you have any information about her, dial Don't look wrongdoings It's behind you. 654. Just remember to keep safe, residents.
It behind you ด้วย โอเค อันนี้คือ key ไปไหนครับ Key to the basement ฮะ กูต้องไปหาเจสสิก้าตอนนี้เลย กูต้องลง basement เลยครับ ผมนี่ต้องลง basement นะฮะ แล้วใครมันจะไปบ้าอยู่ใน basement วะ เฮ้ย ปุ่ม โอเคฮะ โอ้โห เธอแบบ เอาจริงนะ หลานสาวบ้านคุณจะอยู่ในห้องเก็บของที่มีแบบประตูขนาดนี้เหรอ กูถามหน่อยเถอะ ที่ออก ต่อไปก็ไป storage room หรือว่าห้องเก็บของนะฮะ อันนี้น่าจะยังเปิดไม่ได้ อุ้ย อะไรอีกวะ ไฟช็อตอีกแล้วเหรอ เสียงนี่ดังมากฮะ นี่เปิดไม่ได้ คือเรากำลังหาเจสสิก้าที่อยู่ในกล่องเหรอ ไม่น่าใช่นะฮะ นี่ห้องนี้ไปแล้ว เราต้องหาอะไรในนี้แน่เลย ใช่ โอ้ประตูอยู่นี่ดีออก Paper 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 แต่เราคงต้องหากุญแจไปเปิดประตูนั้นแน่เลยครับ คือแบบถ้าบ้านห้องเก็บของมันจะเก็บของเยอะขนาดนี้นะฮะ คือแบบมึงเอาห้องใต้ดินไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม เอามานั่งเก็บกระดาษเนี่ยเฮ้ย กล่องบางอันก็เป็น trap chest บางอันก็เป็น chest ธรรมดานะ นี่อะไรฮะ โอ้ นี่ไง Daughter TV Area โอ้โห โอ้โห มีแบบ Special Area สำหรับดูทีวีของลูกสาวด้วยฮะ บ้านมึงนี่จะ Special ไปไหน เปิดปุ๊บ อ้าว นี่เปิดเลยฮะ Area Girl only then I guess I'm going to have make an exception to that rule นะฮะ กูคงต้องแหกกฎแล้วล่ะ What the fuck เจสสิก้า มึงทำอะไรเนี่ย เจสสิก้า Oh my god โอ้โห เมนไหลขนาดนี้ ทำไมเรา ต้องมานั่งหาอะไรเนี่ย Dad help He is coming for me. Help me Dad. Help me please. I can hear him scratching at the door. I can see him looking at me. Please Dad help me. เจสสิก้าบอกว่า ให้เราช่วยนะฮะ แล้วน่าจะเป็นพ่อของเจสสิก้านะฮะ ก็ควรจะรู้อยู่แล้วหรือเปล่าวะ แล้วไงนะฮะ โอ้มีทางเข้า โอ้ยโอ้ย ทำไมเจสสิก้านี่ เมนมึงนี่ไหลไปถึงกำแพง Help กูว่าไอ้คนที่ต้องการความช่วยเหลือน่าจะเป็นกูมากกว่านะ ไม่ใช่มึงนะเจสสิก้า แล้วใครมันตดบ่อยๆนี่ เราจะรู้ไหมว่าห้องไหนเรามาแล้ว อันนี้คือเรามาจากห้องนี้หรือเปล่าวะเฮ้ย เราน่าจะมาห้องนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็เดินเข้าห้องนี้ใช่ไหม เราจะเห็นเฮลที่พื้น อ้าว อ้าว แล้วหัวใครวะนะเฮ้ย แล้ว เจสสิก้ามึงไปฆ่าใครมาเนี่ย เจสสิก้าบอกกูเถอะ แล้วกูจะไม่ลงโทษมึงนะ Fucking door man. A fucking door man. มีห้องอยู่ตรงนี้ โอ้ ก็มีทางไปทางซ้าย นี่หน้าทางขึ้น อันนี้มันทางที่เรามานี่เฮ้ย ใช่ เออ นี่มันทางที่เรามา เนี่ยเราเดินกลับออกมาใช่ไหม <laughs> ปัญหาคือผมตอนนี้ผมงงกับทางมันมากกว่าฮะ แมงหวี่นี่ก็บินจังเลยครับ แมงหวี่ โอเคเรามาทางนี้แล้วก็เราก็จะเจอหัวใช่ไหมฮะ มันมีหัวอยู่ตรงนี้ แล้วเราได้เดินเข้าประตูนี้หรือเปล่า ไม่เนาะ เราต้องไปทางนี้ มันเดินกลับมาที่เดิมอีกแล้วอ่ะ มันต้องมีทางออกดิ ไม่ใช่ทางนี้แหละ เพราะว่าทางนี้ผมว่าเรามันจะมาแล้ว ไม่ใช่นี่ไม่เหลือเลยเลยครับ แล้วเราก็มีอันนี้ อันนี้เป็นทางเข้าที่เรามา แล้วก็ ทางนี้เหรอ แล้วมาได้ยังเนี่ยเฮ้ยทางนี้ นี่เป็นไฟมันกระพริบ ถ้าเรามาจากทางนี้ เหมือนเราต้องหากุญแจป่ะ ผมไม่มั่นใจนะครับว่าต้องหากุญแจหรือว่าเรากำลังหาทางเดิน นี่สองทางคือไปทางนี้กับไปอีกทางซึ่งน่าจะเป็นทางที่เรามานะฮะ นี่ก็ paper stand What the fucking paper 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 ก็เป็นการเดินวนรอบ basement รอบที่ 998 ฮะ เรายังไม่เจออะไรเลยครับ Fuck the door.
โอเคนะฮะ เราไม่สามารถขึ้นไปได้ เนาะ แต่ถ้าเราเดินตรงไปได้ฮะ ประตูเปิดด้วย เมนไหลตามทางเลยฮะ โห ทีวี3จอ เสียงอะไรเนี่ย มันทำให้ผมปวดฉี่มากตอนนี้ โอ้ จุดจุดจุดคีย์ฮะ ต้องมีประตูหรือเปล่า ฮัลโหล โอเค มันมีประตูอยู่ตรงนี้ Oh my god Oh no ขยับไม่ได้ ขยับไม่ได้ Oh my god Oh my god โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว Oh my god No Oh my god โอ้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  อะไรอีกเนี่ยเฮ้ย ฮีโร่บราย ตดอะไรครับ มันภาพอะไรสักอย่าง ดะบวยด้วยนะ เดท เฮ้ย เฮ้ย มันใกล้ขึ้น เฮ้ย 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 พอแล้ว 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 โอ้ พอแล้ว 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 ไม่เอาแล้ว เหมือนเราโดนหามเข้าโรงพยาบาลแล้ว จบหรือยัง จบหรือยัง To be continue ไม่ใช่จะร้องไห้ มันยังจะมีภาคต่อด้วยนะ Oh my god เอาล่ะ โอเค จบยังวะ Thanks credit น่าจะจบแล้วนะฮะ Thanks for playing. I hope I like you. Make sure give it back <laughs> for up. See you in denial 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 มันมีภาค2ครับ โอ้ เอาล่ะคือเอางี้แล้วกัน ถ้าวิดีโอ part แรกเนี่ย มีคนดู เยอะแล้วก็มี feedback เยอะแล้วก็ มีไลค์ถึง 1,500 ไลค์นะฮะ ถ้า part 2ออกเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะถ่ายมันเมื่อนั้นเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่า oh my god หัวใจกูเกือบวายนะ โอ้โห โอ้โอ้ไม่ไหวจริงๆ โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กัน นะสำหรับ part นี้ ผมขอตัวไปทำใจแล้วก็ไปหารูปอะไรแบบกุกกี้อนุนี้ แบบฟุ้งฟิงดูก่อนละกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับ bye